เป็นประจำเช่นเคยค่ะกับทีมงาน Northernland&house Chiangmai คลิปนี้เราจะพามาสัมผัสกับความหรูหราและความสงบสุขของพูลวิลล่าในทำเลทองย่านรวมโชคเชียงใหม่ค่ะ ด้วยขนาดเนื้อที่มากถึง 113 ตารางวา คุณจะได้เห็นถึงความกว้างขวางตั้งแต่ด้านหน้าบ้าน ด้วยประตูรั้วที่ทันสมัยและแข็งแรง ให้ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยสูงสุดค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้คือโรงจอดรถที่กว้างขวาง สามารถจอดรถได้มากถึง 6 คัน หมดปัญหาเรื่องที่จอดรถไปได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกรับแสงเช้าอันอบอุ่นในทุกๆวัน ด้านหลังที่จอดรถเราทำเป็นห้องสำหรับแม่บ้าน มีเตียง2ชั้นที่ออกแบบมาอย่างลงตัว พร้อมห้องน้ำในตัวที่ตกแต่งอย่างเรียบง่ายแต่ดูดีค่ะ ไฮไลท์ของพูลวิลล่าแห่งนี้คือสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ทอดตัวยาวอยู่ด้านข้างของตัวบ้าน ให้คุณได้ผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับกิจกรรมทางน้ำได้อย่างเต็มที่ในบรรยากาศที่เงียบสงบค่ะ ทางเดินด้านข้างตัวบ้านถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับส่วนต่างๆของบ้านได้อย่างสะดวกสบาย ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นของต้นไม้ที่จัดวางไว้อย่างสวยงาม จากภายนอกเราจะเห็นวิวภายในของโซนรับประทานอาหารและห้องนั่งเล่น ซึ่งออกแบบให้เปิดรับแสงธรรมชาติและมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้อย่างเต็มที่ และนี่คือโซนรับประทานอาหารที่ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยโต๊ะอาหารหินอ่อนขนาดใหญ่ที่รองรับสมาชิกในครอบครัวและแขกผู้มาเยือนได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ถัดมาคือห้องครัวหลักที่ครบครันด้วยอุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทันสมัย ออกแบบให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการทำอาหาร ห้องน้ำชั้นล่างถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ด้วยวัสดุคุณภาพดีและสุขภัณฑ์ที่ทันสมัย บริเวณนี้เป็นมุมซักผ้าที่ถูกจัดสรรพื้นที่ไว้อย่างลงตัว คุณจะสัมผัสได้ถึงความเย็นสบายทั่วทั้งบ้าน ด้วยเครื่องปรับอากาศแบบฝังเพดาน ที่ช่วยให้บ้านดูเรียบร้อยและทันสมัยมากยิ่งขึ้น บันไดทางขึ้นชั้น2ได้รับการออกแบบอย่างสวยงามและปลอดภัย พร้อมมุมนั่งเล่นหรือมุมทำงานที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัว ห้องนอนชั้นล่างถูกออกแบบให้มีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ทุกอย่างตกแต่งได้อย่างพิถีพิถัน มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวที่สะดวกสบายค่ะ โถงบันไดและราวกระจกใสให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและทันสมัย มองเห็นวิวภายนอกได้อย่างชัดเจน บนชั้น 2 เป็นโถงทางเดินที่กว้างขวาง เชื่อมต่อไปยังห้องต่างๆได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ การออกแบบที่เปิดโล่งของโถงทางเดินยังคงเน้นให้เห็นถึงความทันสมัยของตัวบ้าน ห้องนอนแรกของชั้น 2 นี้มีการจัดสรรพื้นที่อย่างชาญฉลาด พร้อมห้องน้ำในตัวที่เหมาะสำหรับสมาชิกในครอบครัว หรือแขกผู้พักอาศัย ทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวเพื่อความสะดวกสบายค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 2 ของชั้น 2 นั้น อยู่ฝั่งตรงกันข้าม บริเวณส่วนหน้าบ้านค่ะ สไตล์การออกแบบก็ยังคงเน้นความหรูหราและสะดวกสบาย เจ้าของคนใหม่สามารถพกกระเป๋าแล้วเข้าอยู่ได้ทันทีเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันกับห้องอื่นๆที่กล่าวมาค่ะ และนี่คือห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ที่เป็นที่สุดของความหรูหรา และที่สุดของการพักผ่อนค่ะ ออกแบบสุดพิเศษ built-in เนียบทุกจุด ด้วยพื้นที่กว้างขวางพร้อมติดตั้งอ่างอาบน้ำคล้ายอ่างแช่น้ำแร่ มาพร้อมกับระเบียงส่วนตัวที่คุณสามารถออกไปรับลมชมวิวได้อย่างเต็มที่ ด้านหลังบ้านเป็นวิวดอยโล่งสงบไม่ติดกับบ้านใครเลยค่ะ ทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับทัศนียภาพที่สวยงาม พร้อมความเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง และห้องน้ำในตัวที่ตกแต่งอย่างสวยงามครบครัน เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้กับราคาเพียง 18.5 ล้านบาท พูลวิลล่าหลังนี้พร้อมเป็นบ้านในฝันของคุณแล้วค่ะ หากสนใจสามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ และพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ ของทีมงาน Northernland&house Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ